แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ สภาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นมิตรนะ สภากลายเป็นปัญหาและจุดอ่อนของรัฐบาลครับเพราะอะไร พี่วีไปทำผลสำรวจออกมาให้ดูทุกอย่างเลย สภามันล่มกี่ครั้งแล้ว
สิบห้าครั้งแล้วครับตั้งแต่ปีหกสองตั้งแต่มีสภาชุดนี้จนถึงล่าสุดวันนี้ครับสี่กุมภาพันธ์
ชนใดได้ผู้แทนแบบใด สะท้อนถึงชนนั้นที่ตัดสินใจเลือกคนของตัวเองมาทำหน้าที่
ครับ
ถ้าสภาคือที่มาจากสสอำนาจมาทำหน้าที่ล่มสิบห้าครั้งบอกว่าชนชาตินั้นน่ะ มีปัญหา
และที่สำคัญคือสถิติมันเร่งรัดเร่าร้อนมากก็คือเนี่ยมกรากุมภาเพิ่งเพิ่งวันที่สี่เนี่ยล่มไปกี่ครั้งแล้วสามครั้งแล้ว
กี่ครั้งอ่ะ นี่
สามครั้งแล้ว
นี่เดือนนะมกราสามสิบวันกุมภานี่กุมภาวันที่
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มวันที่วันที่สี่
วันที่สี่ล่มกี่ครั้งแล้ว
สามแล้ว
อุ้ย
ในสิบห้าครั้งล่มไปสามแล้วมันเห็นแบบถี่ขึ้นมากขึ้นและที่สำคัญคือสองวันติดต่อกัน
อืม
วันพฤหัสวันศุกร์
อืม
ไม่ครบองค์ด้วยหมด
บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสภาวะที่เร่งรัด
ครับ
เร่าร้อนไปด้วยเรื่องของยุบสภาหรือจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่
ครับ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะสถานการณ์ในขณะนี้เสถียรภาพของรัฐบาลสั่นคลอนจากปัญหาข้างใน
ครับ
และถึงตอนนี้สถานการณ์ร้อนที่บีบให้รัฐบาลเดินเข้าไปสู่มีอยู่สองเรื่องเท่านั้นนะครับ
อืม ยุบกับยึด
อืม
ยุบเนี่ยโอกาสมากเลยครับอยู่ตอนนี้ว่าจังหวะไหนเดือนไหนในระยะอันใกล้นี้
อืม
ส่วนยึดเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงยึดอย่างอื่นนะ <laughs> เดี๋ยวตีความตกใจกันไปใหญ่เลย ยึดในความหมายคือจัดการเคลียร์ฐานทางการเมืองในพรรคพลังประชารัฐให้จบ
ครับ
ส่วนจะยึดอย่างอื่นหรือไม่อันนั้นรอดูสถานการณ์
รอดูสถานการณ์
ทำไมถึงต้องเดินเกมแบบนั้นครับ เพราะสาเหตุในปัจจุบันนั้นรัฐบาลลุงตู่เนี่ย เดินหน้าไปข้างหน้าเนี่ยยากมาก ยากเพราะอะไร
อันแรกเลยครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าสภาไม่เป็นมิตรเลย
อืม
รัฐบาลจะอยู่ได้เนี่ยสภาต้องเป็นพวกเดียวกันและเป็นมิตรด้วย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ล่มบ่อยมากวันนี้ก็ล่มอีกแล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเพราะการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยไปไม่ได้ฮะ
อืม ครับ อืม
ถ้าไปไม่ได้แล้วรัฐบาลก็ไม่มีความหมาย
ใช่
เพราะฉะนั้น อันแรกเลยสภาไม่เป็นมิตร
ต่อมา
พรรคร่วมรัฐบาลไว้ใจยาก
ปัญหาเหล่านี้จะเกิดปัญหาต่อมา
อันที่สามเนี่ยพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคฐานที่มั่นของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องบอกว่าอ่อนแอไม่มีเสถียรภาพเลยแม้จะเหลือเก้าสิบเจ็ดเสียงในพลังประชารัฐก็ตามแต่ว่าเต็มไปด้วยหลายก๊กหลายเหล่าและตอนนี้แต่ละก๊กแต่เหล่านั้นกำลังหาที่ตั้งหาไปอยู่พรรคใหม่
อืม ครับ อืม
นะฮะพรรคใหม่ไม่ต้องมาติดต่อแล้วครับคนในพลังประชารัฐเนี่ยกำลังไปติดต่อพรรคต่างๆเพราะว่าอ่อนแอมาก
<laughs> ใช่
ลำบากอยู่ลำบาก
ใช่ นี่คือปัญหาที่ทำให้ลุงตู่ ต้องพิจารณาทางการเมืองและบอกว่าติดตามทางการเมืองมาตลอดและประเมินสถานการณ์จากผู้รู้ ถามว่าแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าเดินหน้าต่อไปเนี่ยจะเจอพันธกิจอะไรบ้างหนึ่งคือเร่งรัดในเรื่องของกฎหมายลูกสองฉบับตามรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไข
อืม
ให้มีการเลือกตั้งในระบบสองบัญชีต่อมาต้องดำเนินการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยาซึ่งเป็นมรดกอยู่มรดกสองมรดกนี่แหละ
เหลือสองมรดกแล้วอย่างอื่นเลือกตั้งหมดแล้ว
สำหรับรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารในอดีตต่อมาพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ประเทศต้องมีงบในการเคลื่อนนะครับต้องมีฮะที่สำคัญคือยี่สิบสองพฤษภาจะเข้าสู่ killing zone
อืมอันนี้แหละครับ
โซนสังหารโซนอันตราย
ตัวนี้แหละครับ
ที่ ที่ต้องทำยังไงแล้วแต่นายกตอนนี้ทำยังไงแล้วแต่จะไม่เข้าไปสู่ killing zone
อืม
กับพันธกิจอีกพันธกิจปลายปีประชุมเอเปก
ครับ
เดือนพฤศจิกายน
แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ สภาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นมิตรนะ สภากลายเป็นปัญหาและจุดอ่อนของรัฐบาลครับเพราะอะไร พี่วีไปทำผลสำรวจออกมาให้ดูทุกอย่างเลย สภามันล่มกี่ครั้งแล้ว
สิบห้าครั้งแล้วครับตั้งแต่ปีหกสองตั้งแต่มีสภาชุดนี้จนถึงล่าสุดวันนี้ครับสี่กุมภาพันธ์
ชนใดได้ผู้แทนแบบใด สะท้อนถึงชนนั้นที่ตัดสินใจเลือกคนของตัวเองมาทำหน้าที่
ครับ
ถ้าสภาคือที่มาจากสสอำนาจมาทำหน้าที่ล่มสิบห้าครั้งบอกว่าชนชาตินั้นมีปัญหา
และที่สำคัญคือสถิติมันเร่งรัดเร่าร้อนมากก็คือเนี่ยมกรากุมภาเพิ่งเพิ่งวันที่สี่เนี่ยล่มไปกี่ครั้งแล้วสามครั้งแล้ว
กี่ครั้งอ่ะ นี่
สามครั้งแล้ว
นี่เดือนนะมกราสามสิบวันกุมภานี่กุมภาวันที่
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มวันที่วันที่สี่
วันที่สี่ล่มกี่ครั้งแล้ว
สามแล้ว
อุ้ย
ในสิบห้าครั้งล่มไปสามแล้วมันเห็นแบบถี่ขึ้นมากขึ้นและที่สำคัญคือสองวันติดต่อกัน
อืม
วันพฤหัสวันศุกร์
อืม
ไม่ครบองค์ด้วยหมด
คุณผู้ชมจินตนาการเอาได้เลยครับว่าสภานั้นเป็นอุปสรรคในการทำงานของรัฐบาลหรือไม่
อืม
กระบวนการบริหารประเทศมีสามขา ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการ และฝ่ายรัฐสภาที่ทำหน้าที่ในการพิจารณาออกกฎหมาย สองฝ่ายคือบริหารกับสภา ต้องเดินคู่กันครับแต่มันมีปัญหา
เพราะทางออกที่จะไม่ให้ถึง killing zone ในเดือนพฤษภาตอนนี้ที่คิดกันนะครับก็คือว่า
อืม
กฎหมายสองฉบับประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเกี่ยวข้องการเลือกตั้งอันใหม่เนี่ยนะ
ครับ
บัตรสองใบเนี่ย จะเปิดวิสามัญพิจารณาพรปสองฉบับเพราะถ้าไปเอากฎหมายเนี้ยไปอยู่ในสภาเนี่ยสุ่มเสี่ยงโซนสังหารสุ่มเสี่ยงมากเพราะเราจัดวิสามัญมาเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว
อืม ครับ
ฝ่ายค้านก็ย่อมเห็นด้วยเรื่องนี้เห็นด้วยแน่ผ่าน
อ่า แน่นอน
ผ่าน
อ่า
จะตั้งผู้ว่ากทมพฤษภาชัดเจนนายกพูดแล้ว
โอ้
พฤษภา
อันนี้
เลือกตั้งไปเลยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วถ้าผ่านครม.
กทม นายกเมืองพัทยา
โยนไปที่กกต.จัดการเลือกตั้งได้เลยอำนาจอธิปไตยจะไปอยู่ในมือของประชาชนส่งผ่านไปให้ตัวแทนตัวเองมาทำหน้าที่
ร่างงบประมาณปีหกทำยังไงล่ะพี่โอถ้าไม่เข้าสภาก็ไม่ต้องเข้าเลยครับแต่ว่าจะมีเทคนิคยังไง
โอ้ อ่า
ว่าไม่ได้เข้าสภาไอ้นี่น่าสนใจกว่าแต่ถ้าไม่เข้าสภาเนี่ยให้ใช้หลักนี้เลยฮะรัฐธรรมนูญบอกไว้
มี ใช้ไปพลางก่อน
กฎหมายงบประมาณเนี่ยมาตราสิบสองใช้ไปพลางก่อนคือตามหลักแล้วเนี่ยตามมาตราสิบสองใช้ไปพลางก่อนได้
อืม
แล้วก็มีการแก้ไขแล้วเนี่ยพลางก่อนคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายประจำ
ของรายจ่ายประจำ
เอามาใช้เลย
เอาไปใช้
ไม่ต้องเข้าสภาเราเคยใช้พลางก่อนแล้วหลังรัฐประหารเข้าไม่ได้ก็เคยปีหกสามก็เคย
ครับ ก็เคยสามสามครั้งแล้วเพราะฉะนั้นคุ้นชินแล้ว
เพราะฉะนั้น คุณชินละ
เพราะฉะนั้นทางออกในเรื่องราวเหล่านี้กับวิกฤตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องฝ่าด่านนี้ไปให้ได้
ทำแบบนี้
ทำแบบนี้
จัดการได้ก่อน
จัดการก่อน จัดการเรื่องราวเหล่านี้และเดินหน้าไป